ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งฮะ เราจะไป camping กันหลังสงกรานต์เพราะว่าช่วงสงกรานต์ คนเยอะแออัดนะ เราห่างหายกัน camping กันมา หลายเดือนมากเลย นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะไป camping นะครับ กับน้อง Fortuner คันใหม่ นะฮะ วันนี้เอา Fortuner คันนี้มา camping อาจจะนอนในรถหรืออาจจะ camping ดูอากาศก่อน ถ้าอากาศร้อนเปิดแอร์นอนในรถเลย ถ้าอากาศไม่ร้อนก็กางเต็นท์ camping นะครับ ส่วนที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเจอกันตอนนี้ภรรยากับหลานๆลงไปซื้อของกิน เดี๋ยวเจอกันที่จุด camping นะครับ นี่คุณยายหลานยูริมุรินไม่ได้มากับคุณตาสามคน ไป camping กัน คุณยายไปทำอะไรอยู่
ไปไปไปจ่ายเงินที่เซเว่น
อ๋อคุณยายไปจ่ายเงินร้านสะดวกซื้อซื้อของนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุด camping ดีใจไหมยูริได้ออกมากางเต็นท์กันอีก ดีใจนะ โอเค ครับตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว เช่นเคยนะฮะเต็นท์นี้กางทีไรฝนตกทุกทีกางเสร็จฝนก็ตกเรามากิน หมูย่างในเต็นท์นะครับ นี่ มากินหมูย่างในเต็นท์
เอออันนี้ชาบู
ข้างนอกฝนตก
ชาบูปะปะ
ข้างนอก ฝนตกนะครับ
เรากินชาบูในเต็นท์
เต็นท์นี้กางเป็นเต็นท์ที่สองกางเป็นครั้งที่สองกางเสร็จฝนตก ก็เลยต้องมานั่งกินหมูย่างหรือว่าชาบู ในเต็นท์ ฟ้าร้องขึ้นขึ้นฝนตกกางเสร็จฝนตกเลยเต็นท์นี้ สองครั้งแล้วฝนตกนั่งกินชาบูในเต็นท์กัน ไม่ทราบว่าค่ำคืนนี้เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวมาติดตาม
ดีไม่ดีได้ขยับเต็นท์ไปนู่น
ครับบรรยากาศแก่งลานรักวันอาทิตย์ ที่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เหมาเต็นท์อีกเช่นเคยเหมาลานนะฮะเต็นท์เดียว นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลานเล่นชิงช้านั่นฮะ วันนี้เหมาอีกแล้ว เป็นไงบ้างยูริ มาแก่งลานรักเรามากาง จุดใหม่ของแก่งลานรัก เล่นชิงช้า กินข้าวอิ่มยัง ข้าวอิ่มแล้ว อันนั้นรถของเรานะฮะ ออกมาใหม่มือสอง เอาไว้ camping โดยเฉพาะ เพราะปีนี้เราจะมีการขึ้นเขา ขึ้นภู ก็เลยต้องเตรียมรถให้พร้อมเป็นรถ โฟร์วิล Fortuner รุ่นนี้ประมาณปี หนึ่งศูนย์ นะฮะ เคยใช้มาแล้วเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว แล้วกลับมาใช้ใหม่ บริเวณนั้นเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำเราเดินมาดูห้องน้ำฮะของโซนนี้ ห่างหายไปประมาณสองปีกว่านะฮะ ธรรมดากลางอีกโซนหนึ่ง วันนี้เรามากางโซนนี้ ห้องน้ำนี้เพิ่งทำใหม่ เพิ่งทำใหม่นะครับ นี่เป็นชักโครก เป็นนั่งยองๆ อันนี้ก็นั่งยองๆ เป็นที่ห้องอาบน้ำไปในตัวด้วยแถบนี้ก็เป็นชักโครกนะ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำชายจะอยู่อีกแถบแถบนู้นที่เราเห็นนู่นห้องน้ำชายนะครับ แดดออกแล้ว มาถึงฝนก็โปรยปลายต้อนรับเราเลย วันนี้เห็นเจ้าของสวนบอกว่ามีเต็นท์เดียวนะครับ เนื่องจากวันนี้เขาจะปิดแล้ว แต่ว่าเราโทรมาก่อน มีเราเต็นท์หนึ่งเขาก็เลยเปิดบริการเราหนึ่งเต็นท์ อันนี้รถของเราต่อไปก็จะใช้คันนี้ลุย camping ชมธรรมชาติ ขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นดอยนะฮะ ติดตามกันได้ครับ ตอนนี้เราย้ายเต็นท์มาอีกที่หนึ่ง เนื่องจากที่เก่าอยู่ใต้ต้นจามจุรี ลมแรงฝนตก อาจไม้หักหล่นใส่เต็นท์ เราก็เลยย้ายมาอีกจุดหนึ่ง หน้าห้องน้ำใกล้รถที่เราจอด ตอนนี้กำลังทำความสะอาดหน้าเต็นท์อยู่ ครับ Fortuner เครื่อง วี สามพัน ปี ประมาณ สองพันสิบ คันนี้ จะเป็นเพื่อนร่วมทาง ของเราต่อไปในการ camping ขึ้นเขาขึ้นดอย ลุย นะฮะ ส่วน Frontier คันเก่า ก็ สภาพย่ำแย่แล้ว จอดปรับปรุงอาจจะเอาออกมั่งนิดหน่อย แต่คันนี้ จะ camping กับเรา ในปีนี้และต่อๆไป นะครับ เน้น ขึ้นเขาขึ้นดอย ลุยกับ Fortuner คันนี้ ครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งของแก่งลานรักลานนี้เป็นลานที่สิบเก้านะฮะ
อย่าเดี๋ยวตกลงสระ
ตรงนี้จะมีน้ำให้เราเล่นนะครับน้ำยัง อยู่เยอะนะฮะอันนี้เป็นสะพานเดินขึ้นไปแล้วก็กระโดด กระโดดเล่นน้ำได้สำหรับผู้ใหญ่นะครับ อันนี้สำหรับคนโตอยู่บริเวณลานสิบเก้า ของแก่งลานรักนะฮะ นะครับ เล่นน้ำได้สบายเลยตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตื้นที่เด็กๆเล่น ตรงนี้ก็คือที่ลึกของ คนโต นะครับ นี่เดินขึ้นไปกระโดดเล่น โอเคเลยบริเวณนี้คือเป็นลานกลางเต็นท์ที่สิบเจ็ดนะฮะ ตอนนี้กำลังปรับปรุง ตรงนี้มี สถานที่เล่นน้ำของเด็กๆด้วยนะฮะ มีสไลเดอร์ นะครับ ห่างจากจุดกลางเต็นท์เราประมาณ หนึ่งกิโลเดินแล้วก็วกไปวนมานะครับ นี่ หลานก็ลองลงไปเล่น ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยลานที่สิบเจ็ด ตอนที่เราอยู่เราอยู่ลานสิบสอง นี่ มีสไลเดอร์ให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ ทราบมาว่าเดือนหน้าก็จะปิดปรับปรุงแล้วไม่เปิดเลยไว้เปิดอีกทีเดือนตุลา
เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เปิดเดือนหน้านะฮะเดือนหน้าปิด ปิดหมดปรับปรุงใหม่เอาไว้ช่วง high season นี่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 
จะได้ใครได้ให้ดู
สไลเดอร์เด็กๆเล่นนะครับ
อย่าใช้เสียง ทำไมเดือนหน้าปิดแล้วเหรอ
ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆวันนี้เรา มีชาบูหม้อเดียว นะฮะกับการ camping ครั้งแรก หลังจากที่หยุดไปสองเดือน นี่ชาบูหม้อ ไม่ถึงกับใหญ่มาก
หม้อแค่นี้พอ
ร้านอยู่ข้างในนะครับ มากินชาบูหลังสงกรานต์ด้วยกันครับ ครับบรรยากาศตอน สองทุ่ม นะฮะเห็นไหมครับ อันนั้นห้องน้ำ อันนั้นมืดตึ๊บ วันนี้มีด้วยกันประมาณสามเต็นท์แต่ว่า เขามีประมาณสิบเก้าจุดอะ แยกย้ายกันไปจุดของเรามีเต็นท์เดียวนะฮะ นี่มาพักผ่อนต้องแบบนี้ครับ บรรยากาศเงียบสงบ กับการ camping ในวันนี้
ครับบรรยากาศตอนหกโมงเช้าที่ แก่งลานรักลานกลางเต็นท์ที่สิบสอง ตอนเช้าออกมาเดินเล่นอากาศสดชื่นมาก มีเสียงนกร้อง นะ นก
วันนี้จะไปเล่นน้ำ
กำลังออกหากิน
วันนี้จะไปเล่นน้ำ
จ้า หลานสาวพากันเดิน ว่างมาก
แล้วที่ชอบสองอัน
ที่นี่ แต่ละลานแต่ละลานกว้างมาก หลานวิ่งยังมีความสุขในช่วงเช้า บริเวณข้างทาง เป็นทางออกอีกทางหนึ่งจะมีต้นดอกไม้ สวยมาก ปลูกเป็นทิว ตามเส้นทางออก นะฮะ สดใสมาก
สวยมาก
ครับเราเดินมาดูที่ ล้างจาน เป็นระเบียบมาก นี่ครับนี่ที่ล้างจาน เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แล้วก็มี ไว้ให้เราล้างจานด้วย นะฮะ ปูด้วยกระเบื้อง ตัวที่ล้างจานเป็นซิงค์ ทำจากอลูมิเนียม นะฮะ พื้นเดินก็เป็นหินสากที่เราเดินแล้วจะไม่ลื่น ข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟ
ป้าดูดิ
เปิดอัตโนมัติถ้ามีแสงแดดก็จะปิดเอง
ป้าดูนี่
หลานมีความสุขมากได้มากระโดดโลดเต้น แก่งลานรักอีกมุมหนึ่งคือลานกลางเต็นท์ ที่สิบสอง ที่นี่เป็นจุดกางเต็นท์ของมือใหม่ ส่วนมากมือใหม่จะมาที่นี่ก่อน เพราะมีความสะดวกสบาย ก่อนกลับพาหลานสาวมาเล่นสไลเดอร์สำหรับเด็กๆที่ลานสิบเก้า นะครับ ตรงนี้มีจุดของเด็กเล่นน้ำด้วยน้ำตื้น ถ้าไปทางนู้นทางสไลเดอร์ผู้ใหญ่น้ำจะลึกนิดนึงนะครับ บรรยากาศตอน เจ็ดโมง สี่สิบ ภรรยาเตรียมอาหารเช้า ง่ายๆ นะฮะ พื้นหญ้าเขียวขจีสดใสมากที่นี่เขาดูแลอย่างดีต้นไม้
หนูเล่นเลยห้ามลงไปเกินก้อนหิน ตายายนั่งมองอยู่
หนูเป็นแผลหนูเจ็บแผล
นั่น นั่น เลิกเล่นเลยลูก ไปเล่นน้ำธรรมดาปะ ยายมัดผมให้มา
เจ็บแล้วหัวเข่ากระแทกกระปูน
เจ็บแล้วน่ะเข่ากระแทก
เออ
แล้วน้อง